ช่นกันนะคะที่ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเช่นกันจ้า วันนี้ค่ะ อะไรก็ perfect ไปใช่หรือเปล่าเอ่ย เนาะ <laughs> ทุกคนวันนี้ ทุกอย่างเป็นใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ว่า คือร้อนเลยอะค่ะ ทุกคนนั่นแหละ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ แต่ว่า เมื่อวานแล้วก็วันนี้อากาศเย็นค่ะ ทุกคนอากาศเย็น ประสบผลสำเร็จมีเป้าหมายลุล่วงไปได้ด้วยดีใช่ไหมคะ วันนี้ก็ดิฉันก็เป็นอีกหนึ่งวันเสียทุกอย่างเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะ โอเค วันนะคะ ส่งกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจออกจากใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่งถึงเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ขอบคุณที่สำเร็จ ถ้ามาถึงเราจะดีใจมากว่าเราทำได้นะคะ ทุกคนเราทำได้ นะคะ เป้าหมายของเราคือเราต้องทำและต้องทำให้ เราก็ หยุดทำเพราะว่าเราทำไม่ได้ไง เราก็เหนื่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ สู้ค่ะ สู้สู้บางที่นะคะ บางที่ก็ฝน ได้ตกลงมาค่ะนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนวันนี้นะคะ บางที่นะคะ บางที่ก็ฝน ได้ตกลงมาค่ะนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนวันนี้นะวันนะคะ ส่งกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจออกจากใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่งถึงเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ ขอบคุณเพราะว่า อย่างน้อยนะ เดี๋ยวเราจะไม่มีแรงทำคลิปไง เดี๋ยวเพื่อนๆน่ะก็จะไม่เห็นหน้าเรา เพราะว่าเดี๋ยวก็ไม่ได้นะคะทุกคน ส่งกำลังใจถึงเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ ที่ตอนนี้กำลัง เดินนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ เราก็ หยุดทำเพราะว่าเราทำไม่ได้ไง เราก็เหนื่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ สู้ค่ะ สู้สู้เสียทุกอย่างเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะ โอเค ที่สำเร็จ ถ้ามาถึงเราจะดีใจมากว่าเราทำได้นะคะ ทุกคนเราทำได้ นะคะ เป้าหมายของเราคือเราต้องทำและต้องทำให้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะอากาศแจ่มใส เป็นวันที่ดีๆอีกหนึ่งวันค่ะ โอ้ย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเพื่อนๆทุกคนทำงาน นะคะทุกคนถึงขั้นหนาวเลยล่ะค่ะทุกคนอากาศก็ดีดีค่ะไม่ร้อนนะคะ ออกทางเย็นด้วยซ้ำค่ะวันนี้ค่ะอากาศเย็นดีมาก สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่า อย่างน้อยนะเดี๋ยวเราจะไม่มีแรงทำคลิปไง เดี๋ยวเพื่อนๆอ่ะก็จะไม่เห็นหน้าเรา เพราะว่าเดี๋ยวก็ เราก็ หยุดทำเพราะว่าเราทำไม่ได้ไงแล้วก็เหนื่อยนะคะแต่ว่าตอนนี้คือ สู้ค่ะสู้สู้เช่นกันนะคะที่ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเช่นกันจ้าวันนี้ค่ะอะไรก็ perfect ไปเสียทุกอย่างเลยนะคะในวันนี้ค่ะ โอเค <laughs> เหนื่อยแค่ไหนก็สู้ค่ะทุกคนนั่นละคือสิ่งที่เราแบบต้องทำเนาะค่ะเนาะ อดทนไว้นะทุก สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้าง นะคะทุกคนถึงขั้นหนาวเลยล่ะค่ะทุกคน นะคะทุกคนถึงขั้นหนาวเลยล่ะค่ะทุกคนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชม เราก็ หยุดทำเพราะว่าเราทำไม่ได้ไงแล้วก็เหนื่อยนะคะแต่ว่าตอนนี้คือ สู้ค่ะสู้สู้ เราก็ หยุดทำเพราะว่าเราทำไม่ได้ไงแล้วก็เหนื่อยนะคะแต่ว่าตอนนี้คือ สู้ค่ะสู้สู้ที่สำเร็จ ถ้ามาถึงเราจะดีใจมากว่าเราทำได้นะคะทุกคนเราทำได้ นะคะเป้าหมายของเราคือเราต้องทำและต้องทำให้ เย็นไปทางค่อนข้างหนาวนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะ ดูแลรักเพราะว่า อย่างน้อยนะเดี๋ยวเราจะไม่มีแรงทำคลิปไง เดี๋ยวเพื่อนๆอ่ะก็จะไม่เห็นหน้าเรา เพราะว่าเดี๋ยวก็ค่ะอากาศแจ่มใส เป็นวันที่ดีๆอีกหนึ่งวันค่ะ โอ้ย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเพื่อนๆทุกคนทำงานอากาศก็ดีดีค่ะไม่ร้อนนะคะ ออกทางเย็นด้วยซ้ำค่ะวันนี้ค่ะอากาศเย็นดีมาก <laughs> เหนื่อยแค่ไหนก็สู้ค่ะทุกคนนั่นละคือสิ่งที่เราแบบต้องทำเนาะค่ะเนาะ อดทนไว้นะทุกเสียทุกอย่างเลยนะคะในวันนี้ค่ะ โอเค เราก็ หยุดทำเพราะว่าเราทำไม่ได้ไงเราก็เหนื่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ สู้ค่ะ สู้สู้รักษาสุขภาพนะคะ เหมือนกันทุกๆคนเนาะค่ะเอ่ยทุกคน ทำงานอย่างมีความสุขกันใช่ไหม มีรอยยิ้มที่แสนจะสดใสว่า คือร้อนเลยอะค่ะทุกคนนั่นแหละ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ แต่ว่า เมื่อวานแล้วก็วันนี้อากาศเย็นค่ะ ทุกคนอากาศเย็นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รักษาสุขภาพเนาะค่ะ เพราะว่าอากาศอะ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วร้อนมากนะคะ ร้อนมากทุกคนร้อนแบบชนิดที่สำเร็จ ถ้ามาถึงเราจะดีใจมากว่าเราทำได้นะคะ ทุกคนเราทำได้ นะคะ เป้าหมายของเราคือเราต้องทำและต้องทำให้ว่า คือร้อนเลยอะค่ะ ทุกคนนั่นแหละ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ แต่ว่า เมื่อวานแล้วก็วันนี้อากาศเย็นค่ะ ทุกคนอากาศเย็นว่า คือร้อนเลยอะค่ะ ทุกคนนั่นแหละ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ แต่ว่า เมื่อวานแล้วก็วันนี้อากาศเย็นค่ะ ทุกคนอากาศเย็น เย็นไปทางค่อนข้างหนาวนะคะ ทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะ ดูแลรักเช่นกันนะคะที่ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเช่นกันจ้า วันนี้ค่ะ อะไรก็ perfect ไปคนถึงจะเป็นยังไงก็ช่าง วันที่สำเร็จนะคะ วันนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ที่สำเร็จ ถ้ามาถึงเราจะดีใจมากว่าเราทำได้นะคะ ทุกคนเราทำได้ นะคะ เป้าหมายของเราคือเราต้องทำและต้องทำให้เพราะว่า อย่างน้อยนะ เดี๋ยวเราจะไม่มีแรงทำคลิปไง เดี๋ยวเพื่อนๆอ่ะก็จะไม่เห็นหน้าเรา เพราะว่าเดี๋ยวก็ที่สำเร็จ ถ้ามาถึงเราจะดีใจมากว่าเราทำได้นะคะ ทุกคนเราทำได้ นะคะ เป้าหมายของเราคือเราต้องทำและต้องทำให้มัน ประสบผลสำเร็จมีเป้าหมายลุล่วงไปได้ด้วยดีใช่ไหมคะ วันนี้ก็ดิฉันก็เป็นอีกหนึ่งวันเสียทุกอย่างเลยนะคะ ในวันนี้ค่ะ โอเค ว่า คือร้อนเลยอะค่ะ ทุกคนนั่นแหละ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ แต่ว่า เมื่อวานแล้วก็วันนี้อากาศเย็นค่ะ ทุกคนอากาศเย็น เข้าถึงเป้าหมายอย่าง มีประสิทธิภาพกันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกๆคนประสบผลสำเร็จในเร็วทุกคน ทำงานอย่างมีความสุขกันใช่ไหม มีรอยยิ้มที่แสนจะสดใสนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ คนถึงจะเป็นยังไงก็ช่าง วันที่สำเร็จนะคะ วันค่ะอากาศแจ่มใส เป็นวันที่ดีๆ อีกหนึ่งวันค่ะ โอ้ย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เพื่อนๆ ทุกคนทำงานที่สำเร็จ ถ้ามาถึงเราจะดีใจมากว่าเราทำได้นะคะ ทุกคนเราทำได้นะคะ เป้าหมายของเราคือเราต้องทำและต้องทำให้ เราก็หยุดทำเพราะว่าเราทำไม่ได้ไง เราก็เหนื่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ สู้ค่ะ สู้สู้ อากาศก็ดี